อีกกล้องสำรอง
มันไม่มีกล้องดีกว่านี้หรอ
เนี่ยผม
นี่คือกล้องที่จะลงไปลงที่นี่ใช่ไหม
ใช่
พอยก็คือว่าความตั้งใจของเราคือคนที่ออกจากที่นี่ คู่สุดท้ายจะเป็นคู่ที่20แต่ตอนนี้เวลา 5 ทุ่ม 5 ทุ่ม เหลืออีก2คู่ ที่ไม่ยอมกลับ ด้วยเหตุผลต่างๆนานาทำให้เราทีมงานทั้งหมดเอากล้องแพนมาหน่อยทีมงานที่รออยู่ ทุกคนก็อยากกลับบ้านนะครับผมก็คิดว่า ด้วยออโตไลซ์ที่มีอยู่ผมคิดว่าอย่า20เลยเอาเป็นป๊อกไปเลย21ให้ทั้ง2คู่ไปที่เชียงรายครับ
คุณมอบเลยครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตครับตามไปดูกันครับว่าใครจะเป็นคู่โชคดีเป็นคู่ที่20และ21ครับเดินตามมาเลยครับ
เอาอย่างเงี้ยง่ายดี
ขออนุญาตนะครับ ทำไมยังไม่กลับครับ
ก็กำลัง สั่งเมาอยู่ ร้อยสั่งอยู่
ทำไมยังไม่กลับครับ
พอเพื่อนค่ะเมื่อกี้คือส่งรุ่นน้องเพราะว่ารุ่นน้องเขาไม่สั่งค่ะทีก็เลยกลัวขับรถแล้วอันตราย
รอเพื่อน
ค่ะ
ยังไม่เมาหรือว่า
หนูไม่ได้เมาหนูไม่ได้ทาน
เอาตกลงว่าไม่ได้ทานหรือยังไม่เมา
เดี๋ยวไปเมาต่อแล้วกัน
จะไปที่ไหนต่อครับ
เดี๋ยวกินที่บ้านค่ะสบายสบาย
โอเคครับก็ ขอแสดงความยินดีครับเราไม่ได้ set up นะครับวันนี้คือคุณคือผู้โชคดีในคู่ที่20ครับยินดีด้วยครับ ไปเชียงรายกับเรานะครับ
ขอบคุณมาก
เดี๋ยวให้เบอร์กับเจ้าหน้าที่ด้านหลังเลยนะครับว่าหมายเลขโทรศัพท์เบอร์อะไรนะครับแล้วก็คุณได้สิทธิ์ไปเชียงรายครับยินดีด้วยครับ สวัสดีครับก็เดี๋ยวเราเดินไปดูนะครับว่าณตอนนี้ ในส่วนของการ set up โต๊ะเก้าอี้เนี่ยเราเตรียมการสอบในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับยังมีอีกคู่หนึ่งครับที่จะเป็นคู่ที่21นะครับเดี๋ยวเราตามมาดูกันครับ
ไปเชียงรายนะ แต่ว่าไม่ได้แปลว่า
ทำไมยังไม่กลับครับ
อ้าว
ไม่ได้แปลว่าไป
คุยกันเพลินค่ะ คุยเรื่องนี่แหละกับกรปกรนี่แหละค่ะ
อ๋อ กาลาปากอสโอเคครับ
ใช่ค่ะ
ก็
ต้องรีบไปเหรอคะต้องไปแล้วเหรอคะ
โจทย์เราคือว่า ท่านที่อยู่ตรงนี้นะครับเป็นคู่สุดท้ายจะได้ที่นั่งเป็นที่นั่งที่
อุ้ยเฮ้ยจริงเหรอ
20 ณวันนี้
อันนี้คือพูดจริงเพราะเขาเมื่อกี้คนนี้บอกเขาโกหก เออพี่บอกโกหกอ่ะ
ไม่ พี่เขาอ่านนะครับแต่ว่าในความตั้งใจจริงเราคือจะเอาคู่สุดท้ายจริงๆสุดท้ายแล้วเนี่ย มีอยู่2คู่นะครับทางผู้บริหารเราเลยบอกว่าณวันนี้ขอเป็นคู่ที่20และ21นะครับยินดีด้วยครับ ไปเชียงรายกับเรา
อุ้ยขอบคุณค่ะ
ยังไม่ได้ไปกาลาปากอสนะไปแค่เชียงรายก่อนนะครับก็ อยากให้พูดอะไรกับทางบ้านนิดนึง
โอเคให้พูดก่อนนะพูดก่อน
ให้เกียรติพี่สาว
ทางบ้านใช่ไหมคะอันไหนคะ
พูดได้เลยครับ
โอเคก็ สิงห์เนี่ยจะมีแคมเปญดีๆเยอะแยะเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็ติดตามแล้วก็อาจจะได้เป็นผู้โชคดีก้าวขาครึ่งหนึ่งไปทำกิจกรรมอะไรสักอย่างในกับสิงห์เพราะฉะนั้นก็อุดหนุนสิงห์เยอะๆนะคะ
ครับ
ค่ะก็ สำหรับสิงห์เองเนี่ยมีกิจกรรมดีๆอย่างนี้เสมออยู่แล้วนะคะฉะนั้นเนี่ยไทยก็รู้สึกดีใจที่ได้เป็น1 ใน 20ได้เข้าไปที่
เชียงรายก่อน
ไร่บุญรอดที่เชียงรายซึ่งไม่เคยไปเลยค่ะมีโอกาสได้ไปขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ก็เรียกว่าทั้งสองคู่เนี่ยไม่ทันคิดเลยนะครับว่าเขาจะเป็นผู้โชคดีนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีก2คู่ผู้โชคดีนะครับ แล้วเราไปติดตามกันที่เชียงรายครับว่าใครจะเป็น 21 คู่ที่ไปทำเวิร์กช็อปกับเรา ก่อนที่จะคัดเหลือ 5 คู่เดินทางไปสิงห์ Discover 500 Galapagos ด้วยกันนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
เป็นเพราะเราแบบว่าคุยกัน